ช่วงปลายปีของทุกปีเนี่ย นะครับ ผมเองก็จะใช้โอกาสนี้นะครับ ทบทวนตัวเอง ว่า ในปีนี้นะครับสิบกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ ได้ทำในเป้าหมายที่เราตั้งใจจะทำ ที่เราเราจะตั้งเป้าหมายกันทุกปีใช่ไหมครับเรา เรา ประเมินว่าเป้าหมายของเราเนี่ยครับได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีอะไรบ้างที่เรา ที่เราเจอความท้าทายนะครับ แล้วเราก็จะเอาเหตุจากตรงนั้นนะครับมาเป็นเหตุของการตั้งต้น นะครับหลังจากประเมินตัวเองแล้วเนี่ยนะครับประเมินงานก็มาตั้งต้นในการตั้งเป้าหมายของปีหน้าใหม่นะครับ งั้นในช่วงส่งท้ายปีนี้นะครับมันก็น่าจะถึงเวลาของพวกเราแล้วครับที่จะต้อง ต้องขอใช้คำว่าเปิดใจนะครับเปิดใจ ในการประเมินตัวเองนะครับที่ต้องบอกว่าเปิดใจคืออะไรครับ น้องกุ๊กว่าเวลาเราประเมินตัวเองเนี่ยเราจะเข้าข้างตัวเองไหม
<laughs> ก็มีเข้าข้างตัวเองนิดๆนะครับบอส
ใช่ไหมข้างตัวเองข้างตัวเอง เราก็ต้องเปิดใจในการที่จะต้องยอมรับความจริงว่าเอออันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะครับอันที่ทำได้เนี่ยเราก็ปรบมือให้กับตัวเองนะครับอันที่ทำไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นศูนย์นะแต่มันมันมันมีผลึกจากการที่เราทำไม่ได้นั่นคือการเรียนรู้เราก็กลับมาถามตัวเองว่าที่เราทำไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไร นะครับ
อืมครับ
คำถามเนี่ยนะครับอยากให้ถามตัวเองว่าที่เราทำไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรนะครับ ไอ้ตรงจุดนี้แหละครับที่เราจะกลายเป็นผลึกของปีเลยนะผลึกของปี
อืม
เพราะว่าไอ้คำว่าเรียนรู้อะไรเนี่ยครับเราจะเอาตรงนี้เป็นสารตั้งต้นของการก้าวไปในปีหน้านะครับเราจะเอาตรงนี้เป็นสารตั้งต้นก้าวไปในปีหน้าและในปีหน้าจริงๆเนี่ยพูดสักไกลเลยนะครับมันก็สามสิบ สี่สิบวันก็จะก็จะเจอปีหน้าแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ อีก สี่สิบ วันเท่านั้นเอง
เดี๋ยวก็เจอปีหน้าแล้วนะครับทีนี้ น้องกุ๊กถามว่าในปีหน้าต้องทำยังไงนะครับผมว่า ทัศนะผมเนี่ยครับ เราต้องตั้งเป้าหมายก่อน นะครับเป้าหมายเนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นเป้าหมายที่ที่โอเคนะเราพูดถึงงานเราก็ต้องเป็นเป้าหมายในงานนะครับแต่ก็ต้องมีเป้าหมายชีวิตนะครับคำว่าเป้าหมายชีวิตเนี่ยนะครับมันหมายถึงเรื่องพื้นฐานคือสุขภาพตัวเองนะครับ balance life เนี่ยครับคือต้องสมดุลนะผมเนี่ยเสียสมดุลเยอะมากเลยจึงระยะหลังนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการการนอนการทานอาหารนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาตั้งเป้าเรื่องของตัวเองนะครับเรื่องของเป้าหมายชีวิตเป้าหมายงานนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะเราก็กลับมาที่เรื่องของงานนะครับนิดหนึ่งว่า ถ้าพูดถึงงานเราก็ต้องตั้งเป้านะครับว่าใน ปีหน้าเนี่ย เราตั้งใจที่จะ move up คุณวุฒิอะไร หรือเราไม่พูดถึงคุณวุฒินะครับเราก็ต้องพูดถึงรายได้นะครับ net income ของเราจากธุรกิจเนี่ยนะครับตั้งตัวเลขขึ้นมาเลยนะครับตั้งตัวเลขขึ้นมาว่าเราต้องการ net income เนี่ยเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่
ครับ
เพราะธุรกิจเนี่ยนะครับอาจารย์นิกรก็จะพูดเสมอนะว่า ต้องต้องได้แล้วก็ต้องเติบโตนะครับคือคือต้องสำเร็จต้องเติบโตนะครับก็ต้องพูดเป็นเชิงปริมาณเชิงของรายได้นะครับ พอเราตั้งเป้าเสร็จแล้วนะครับต้องกุ๊ก ตั้งเป้าเนี่ยความหมายคือใครเรียนโค้ชนะครับต้องตั้งเป้าให้เป็น smart goal นะคือมี
อืม ครับ
เวลานะครับเพราะถ้าตั้งเป้าแบบไม่มีกำหนดเวลา <laughs> ตั้งเป้าอย่างนั้นน่ะนะครับมันจะเลื่อนลอยมากเลยนะครับมันจะกลายเป็นเป้าเป้าหาย
ครับ
มันจะหายไประหว่าง
<laughs> ไม่ใช่เป้าหมายนะครับ ไม่ใช่เป้าหมายนะ จะเป็นเป้าหายนะครับ
มันหายแน่นอนเพราะว่ามันไม่ชัดไงมันไม่ชัด
<chuckles> ครับ ครับ
นะครับมันไม่ชัดเราก็ต้องให้เป็น smart goal นะครับจากนั้นเราก็แตกมาเป็นแผนเลยนะครับว่าเราจะไปถึงจุดนั้นน่ะมันมีทางเลือกอะไรบ้างมันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับมันต้องสร้างทีมขึ้นมานะทีมใหม่ยังไงกี่ทีมนะครับทีมเก่านะจะเพิ่มจะเพิ่มผลผลิตจากทีมเก่าได้ยังไงนะครับแล้วก็จะส่งเสริมทีมงานเก่าๆของเราเนี่ยให้เขาประสบความสำเร็จตามเรามาได้ยังไงนะครับหรือสำเร็จพร้อมกันได้ยังไงนะครับ
ครับ อือฮึครับ ครับ
งั้นผมคิดว่านอกจากตั้งเป้าแล้วเนี่ยนะครับก็มาแตกเป็นแผนนะครับ
อืม
จากแผนแล้วสุดท้ายนะครับ ก็จะต้องเป็นเรื่องของการประเมินว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราต้องเพิ่มความรู้และทักษะตรงนี้สำคัญแล้ว
ครับ
เพราะปีหน้าเนี่ยยังไงก็ออนไลน์หนักกว่าเดิมเพราะออนไลน์เนี่ยคือวิถีชีวิตเนี่ยวิถีการทำงานมันไปข้างหน้าแล้ว มันไปข้างหน้าแล้วมันไปเรื่องออนไลน์แล้วถูกไหมครับน้องกุ๊ก
ครับ ครับ
ดังนั้นเรื่องของการพัฒนาความรู้ทักษะของตัวเราเองนะครับ จะต้องมีเรื่องอะไรบ้างนะครับจริงๆเนี่ยถ้าถามตรงๆนะเราทุกคนรู้นะแม้แต่ผมก็รู้นะครับว่าว่าเราเนี่ยอ่อนเรื่องอะไร
ครับ
นะครับเราต้องเติมความรู้เรื่องอะไรใช่ไหมนะครับ
ครับ
ทีนี้มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับว่าเติมความรู้แล้วมันไม่ไหวอะเรามันยากอะเรื่องเราทำไม่ได้ เราก็ต้องมีพวกมีมีทีมมี partner นะครับ เราก็ต้องหาพวกหาทีมหา partner มาเติมกำลังของของเราเองเนี่ยนะของทีมเองให้แข็งแรงนะครับ
อืม
บางเรื่องเรียนรู้ไปไม่ทันนะปีหน้า <laughs> ถูกไหม
<chuckles> ครับ
เราจะเรียนแล้วเราก็ต้อง เราก็ต้องมีเพื่อนมีพวกนะครับที่เขาเก่งเรื่องนี้นะครับขอคำปรึกษาก็ได้นะครับร่วมกันเป็นทีมก็ได้มันจะทำให้การเติบโตหรือความสำเร็จในปีหน้านั้นค่อนข้างสว่างไสวแล้วก็เป็นไปได้โดยง่ายนะครับ
อือฮึครับ
น้องกุ๊กครับ
ครับ
อืมอืม
อืม อืม ครับ มีเรื่องของการวางเป้าหมายนะครับในปีหน้า แล้วก็เรื่องของการวางแผนนะครับบอส
ครับ
ที่พวกเราจะต้องเตรียมตัวกันใน ในปีหน้า และที่สำคัญคือเนี่ย ต้องหาพรรคพวกนะ One Man Show คงลำบากนะครับบอส ลักษณะนี้
คือไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะ
อืม ครับ
จริงไหมไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะมันมันแล้วจะให้เก่งคือปีหน้าเนี่ยเราอยากสำเร็จใช่ไหมปีหน้าเราอยากที่จะทะยานขึ้นไปใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ ครับ
สถานการณ์เนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของโควิดนะเรื่องเศรษฐกิจก็ตามแต่เพราะทุกคนก็ต้องออกมาดิ้นรนแล้วก็พยายามที่จะ พาตัวเองพาธุรกิจนะครับทุกคนในประเทศไทยนะกลับมาให้ได้นะครับดังนั้น
ครับ ครับ
สถานการณ์ของปีหน้าเนี่ยแม้ว่ามันจะยากๆแต่มันก็ดีขึ้นกว่าปีนี้แน่ๆนะครับ
อือฮึ ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องการมากสุดก็คือ เอ่อเอ่อเอ่อเรียกว่า performance ของตัวเอง performance ของทีมที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับศักยภาพที่สูงขึ้นกว่าเดิมบางทีมันบิ้วไม่ทันนะเรียนรู้ไม่ทันก็
ครับ ครับ
ก็ต้องมีทีมนะครับต้องมีทีมต้องต้อง recruit คนเก่งเข้ามาในทีมนะครับหรือไม่ก็คือต้องเปิดโอกาสให้กับคนเก่งๆน้องรุ่นใหม่ในทีมเนี่ยเขาได้แสดงศักยภาพออกมาอย่างนี้เราจะโตไวทีมจะโตไวนะครับน้องกุ๊ก
อือฮึครับ อืม อืม ครับ แหม ฟังแล้วนะ มีเรื่องให้พวกเราเนี่ยนะครับ ที่จะต้องเตรียมตัวกันอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะครับบอสครับ ในปีหน้านะครับ
ครับ
ยิ่งในเรื่องของลักษณะธุรกิจที่จะเข้าสู่เรื่องของโลกโหมดออนไลน์เนี่ยเพิ่มมากจากปีนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดบอส
ครับ
คือจากพฤติกรรมของตัวเองนะนะครับ ยังไม่ต้องเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ได้ ว่าพฤติกรรมของเราเองเนี่ยทุกๆท่านเลยในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเราเองเนี่ยโยกเข้าสู่โหมดออนไลน์เนี่ยนะครับกี่กี่ส่วนของชีวิตแล้วบ้างนะครับ ธุรกรรมทางการเงินบ้างล่ะ การติดต่อช่องทางนู้นนี้นั้นบ้างล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยทีมงานประชุมเนี่ย พวกเราหลายคนก็โยกเข้าสู่โหมดออนไลน์นะครับ บางท่านอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะ แต่เราได้เดินทางก้าวเข้าสู่เรื่องของโหมดออนไลน์เพิ่มมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยอาจจะเข้มข้นมากกว่านี้นะฮะ อาจจะเข้มข้นมากกว่านี้ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับนักธุรกิจครับบอส นอกจากเรื่องเป้าหมายวางแผนแล้วยังมีเรื่องอื่นไหมครับ
ที่ที่เราคุยเรื่อง เรื่องออนไลน์ออฟไลน์เนี่ย
ครับ
<coughs> ขอคุยเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า
ครับ
ในในเมื่อวานซืนเราคุยกันเรื่องของเราจะทำออนไลน์ออฟไลน์เนี่ย <coughs> คนกำหนดไม่ใช่เรานะ
อืม ใช่ครับ
คนกำหนดจะเป็นลูกค้านะครับ
ลูกค้าอะฮะ
หรือว่าทีมงานกลุ่มนั้นที่เขาเนี่ยนะครับอยากจะทำออฟไลน์เราก็ต้องลงไปลงไปทำออฟไลน์นะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มนี้อยากทำผสมผสานเราก็ต้องปรับตัวตามนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
เหมือนเหมือนเราอ่ะจะขายของอะไรต้องขายของที่คนอื่นเขาอยากซื้อถูกไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ขายในสิ่งที่เราอยากขายอย่างเงี้ยมันจะมันต้องบิ้วกันหนักเลยนะขายได้เหมือนกันแต่บิ้วกันหนักใช่ไหม <coughs> แต่ถ้าเกิดเขาอยากซื้อแล้วเราสามารถจะขายในสิ่งที่เขาอยากซื้อได้เนี่ยไอ้นี่การขายจะจบได้ไวเหมือนกันเลย
อือฮึ ครับ อะฮะ ครับ อืม
การทำงานเนี่ยเราเองเนี่ยเป็นผู้นำใช่ไหมครับถ้าข้างล่างเนี่ยเขาอยากลุยออฟไลน์แล้วต้องปรับตัวนะครับที่จะต้องไปเรียนรู้ทักษะในการทำออฟไลน์
ครับ ครับ
<coughs> ถ้าทีมงานกลุ่มนี้ก็ทำออนไลน์แล้วต้องไปดูทักษะที่มันควรจะจูนกันเนี่ยเราไม่ต้องเก่งหรอกครับแค่เราเปิดพื้นที่เราให้พื้นที่เราให้โอกาสนะครับแค่นี้มันก็จะเกิดการขยับนะเกิดการเคลื่อนตัวนะครับแล้วก็เกิดเกิด dynamic ของทีมในกลุ่มนั้นๆนะดีขึ้นนะครับน้องกุ๊ก
ครับ ครับ อืม ครับผม นะฮะ บอสครับ นอกจากเรื่องที่เราจะต้องวางเป้าหมายแล้ว เรื่องของการลำดับการวางแผนแล้วในปีหน้าเนี่ย ยังมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมไหมครับ ที่พวกเรานักธุรกิจที่จะต้องเตรียมตัวนะครับ สู้ศึกกันในปีหน้า
ผมว่าหนักๆเลยนะเป็นเรื่องการลงมือทำอะน้องกุ๊ก
ครับ <laughs> ครับผม
คือ คือบางทีมันเตรียมกันเยอะเกินไปไม่ไม่รู้นะผม
ครับผม
พูดแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวก็ไป
<chuckles>
มันไปกระทบใจมันไม่อาจจะไม่เข้าใจคือผมมองอย่างนี้นะครับว่าเราทุกคนแหละนะครับแม้แต่น้องกุ๊กหรือน้องๆสตาฟหรือนักธุรกิจนะครับจริงๆแล้วอาชีพเราไม่ใช่อาชีพที่ยากเพราะว่าไอ้เรื่องยากมันถูกเซตโดยระบบไปแล้วถูกไหมครับ
อือฮึ ครับ
อ่ะแต่เวลาเราเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะครับธุรกิจเอาเอาถามว่าเราทำไอยราทำขายตรงเนี่ยเรื่องที่ยากสุดคือเรื่องอะไรครับน้องกุ๊กว่า
อืม เรื่องที่ยากที่
จริงๆอยาก อยากอยากให้แต่ละคนแชร์นะเรื่องที่ยากจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก้าวไปไม่ได้มันคือเรื่องอะไรครับ
อืม ครับ
อืม
จริงๆมีมีมี
จะสังเกตครับเรื่องเรื่องการเงินไม่ต้องยุ่งเพราะว่าเรามีระบบบัญชีเรื่องเรื่องเอ่อเอ่อเรื่องของเอ่อ
มีมี สินค้าไม่ต้องนะ
ไม่ต้องยุ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปครับนะเราเราจัดส่งไปให้นะครับพยายามผลักภาระมาที่บริษัทนี่แหละบริษัทก็มีน้องน้องสตาฟเนี่ยหรือการ
อาสินค้าไม่ต้องยุ่ง ครับ
service อยู่แล้วนะครับ
ครับ เรื่อง Data ข้อมูลโครงสร้างไม่ต้อง
ในเรื่อง เราใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วในการดูแลถูกไหมครับอืม
ครับผม
ในเรื่องของการฝึกอบรมนะครับถ้าท่านหันหน้าเข้าคุยกับ upline หน่อยนึงนะที่มีการอบรมหรือทำตรงนี้อยู่แล้วนะครับมันก็ไปได้หรือคลิปต่างๆเนี่ยผมว่ามีบานเลยนะ
ครับ <chuckles>
คลิปต่างๆมีเยอะมากเลยนะที่สามารถจะเรียนรู้หรือส่งให้ทีมงานเรียนรู้ได้จริงไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยากเรื่องอะไรผมอ่ะอาจจะฟันธงและอาจจะดูแล้วเอ่อไม่รู้จะตรงใจหรือเปล่านะครับทัศนะผมเนี่ยยากคือเราไม่กล้าเจอคนใหม่ครับ
อืม
เราไม่กล้าเจอคนใหม่หรือนะครับกับ downline บางกลุ่มที่เราห่างหายไปนานเราก็ไม่กล้าเจอแล้วอายอย่างนี้เป็นต้นนะครับขออนุญาตพูดตรงๆนะนะครับแล้วก็พอไม่เจอกันนานๆเนี่ยเอ๊ะจะเข้าไปจะเข้าไปเรื่องอะไรดีจะพูดกันเรื่องจะเริ่มต้นยังไงดีบังเอิญมันหายไปปีกว่าบังเอิญมันหายไปช่วงหนึ่งที่เราก็รู้สึกอ่าอ่าอ่าสุญญากาศอยู่ช่วงหนึ่งอย่างเงี้ยครับเราก็จะกลับเริ่มต้นเนี่ยจะคุยกับทีมงานยังไงจะยกหูเริ่มต้นยังไงก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็แต่เรื่องยากผมคิดว่าคุยกับทีมงานไม่ยากหรอกครับที่ยากก็คือการหาคนใหม่การพบคนใหม่นะครับตรงนี้แหละจะเป็นจุดอ่อนของไม่ใช่แค่ธุรกิจขายตรงนะครับผมว่าทุกธุรกิจแหละถ้าเกิดว่าเฒ่าแก่ไม่กล้าเจอลูกค้าใหม่ๆก็จะไม่มีโอกาสใหม่เกิดขึ้นนะครับนักขายไม่กล้าเจอลูกค้าใหม่นะครับยอดขายมันก็จะแกว่งอยู่ในอยู่ในแรงเดิมๆอยู่นะครับเพราะเราไม่ได้เจอคนใหม่และกลุ่มใหม่เลยนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
การเข้าไปเจอคนใหม่เนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยนะครับนี่พูดถึงคนที่ไม่ใช่เป็นนักขายนะ
อือฮึ
อายซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอายจะเริ่มต้นยังไงบางทีขี่ม้ารอบเมืองอ่ะ
<chuckles>
ไม่ไม่ต้องใครอ่ะน้องกุ๊กก็ขี่ม้ารอบเมืองใช่ไหม
<laughs> ครับผม
เออแล้วก็เราไปด้วยแรงปรารถนาดีแล้วก็คุยตรงๆเอาไม่เอาไม่เป็นไรเราได้เพื่อนใหม่ได้ได้ได้สังคมกลุ่มใหม่ๆอย่างเงี้ยครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทาย
ครับ ครับ
ของนักธุรกิจรายใหม่นะครับหรือบางทีของผู้นำที่ก็ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเบื่อไปการหาคนใหม่พยายามบิ้วคนพอได้คนใหม่เดี๋ยวคนก็ตายพอได้คนใหม่เดี๋ยวคนก็ตายแล้วก็ไม่อยากไปหาคนใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาก็อีหลอบเดิมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นความท้าทายคือการไปเผชิญหน้ากับ
ครับ
เพื่อนใหม่คนใหม่นะครับในสังคมใหม่ๆเพื่อโอกาสใหม่ๆตรงนี้แหละที่เราน่าจะเห็นว่าเราอ่อนตรงนี้อยู่นะครับงั้นถามว่าปีหน้าทำอะไรเราก็พยายามไปหาคนใหม่หาสังคมใหม่นะครับหาโอกาสใหม่ๆทักทายเพื่อนใหม่นะครับจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ไม่เป็นไรเลยนะครับคือลงมือทำเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่
ครับ
คิดว่าในปีหน้าต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากปีนี้แล้วผลลัพธ์มันเกิดแน่ๆครับอืม
อือฮึอือครับ
มันมีสำเร็จกับไม่สำเร็จใช่ไหมในการชวนคนนะครับไม่สำเร็จก็ถามว่าเรียนรู้อะไรถ้าสำเร็จก็ปรบมือให้ตัวเองนะครับ
ครับ
ในรางวัลในชีวิตมันจะมีอยู่สองรางวัลนะครับ
อืม
เป็น The Winner กับ The Learner นะครับ The Winner ก็คือผู้ชนะนะครับคือเราชนะในเกมนี้กับถ้าเราไม่ชนะในเกมนี้เราก็เป็นผู้เรียนรู้นะครับเราได้รางวัลคือเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากเรื่องนี้นะครับทุกเรื่องทำให้เราเติบโตทั้งสิ้นครับ
ครับ อืม ครับ โอ้โฮชอบมากเลยนะครับ
อืม
The Winner กับ The Learner นะฮะ ถ้าสำเร็จในสิ่งที่ต้องการก็เป็นผู้ชนะนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จเราได้เรียนรู้อะไร โอ้โฮ ผมว่า โอ้ สองประโยคนี้มูลค่าราคาแพงครับบอสครับในเช้านี้นะครับ จริงๆแล้วเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับบอสครับ เรื่องเกี่ยวกับการเปิดพื้นที่การตลาดใหม่นะครับ แล้วก็ได้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าจริงๆไม่ใช่เป็นในธุรกิจขายตรงแหละ ในธุรกิจอื่นๆก็ตามแต่ถ้าไม่มีการลุกตลาดใหม่ ไม่มีการเปิดตลาดใหม่ ธุรกิจนั้นก็จะถูกสาบสูญไปนะครับกับโลกใบนี้ เช่นกันครับ ยิ่งในธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย พี่ๆที่ทำธุรกิจทางด้านนี้อยู่แล้วเนี่ย การเข้าค้นพบคนใหม่หรือการเข้าหาคนใหม่เนี่ย ผมมองว่าเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจนะนะครับ มีคำพูดคำหนึ่งของอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒินะฮะ ที่ท่านเคยพูดเป็นประจำในหลักสูตร ยู อาร์ ที เอ็ม เอส นะครับ ผมก็จำมาตลอดจนถึงทุกวันนี้คำว่า Recruit or Die นั่นเอง นี่คือถ้าไม่ Recruit ก็อาจจะตายจากอาชีพนี้ก็ถือว่ายังเป็นคำพูดที่ทรงพลังและยังเป็นคำพูดที่เป็นแนวทางการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับ ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ แหมมาบวกผสานกันครับว่า
ครับ
The Winner กับ The Learner นี่นะครับ ชอบมากๆครับเช้านี้นะครับ อืม
อืมนะครับ
ครับ
นี่พอเราพูดถึงตรงนี้น้องกุ๊กครับมีมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับน้องๆท่านใดที่อยากจะอยากจะฟังแล้วเนี่ยอยากจะแชร์นะเออเช้านี้ได้เรียนรู้อะไรสักคนหนึ่งมีไหมครับ
อือฮึ ครับดีครับ
ถ้าถ้ามีก็สามารถจะกดนะกดเอ่อขอร่วมนะกดขอร่วม
ครับ
เพื่อแชร์กันได้นะน้องกุ๊กครับมีไหม
ครับผม ถ้าใครต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับ พูดคุยกันกดนะครับ รูปแบมือด้านล่างหน้าจอท่านนะฮะ จะมีอยู่นะครับ กดได้เลย เดี๋ยวเราเห็นแล้วเราจะเชิญขึ้นมานะครับ วันนี้มีพี่ๆนักธุรกิจสโมสร สิบ ล้าน ร้อยล้านนะ นะครับ มีผู้บริหารจากกัมพูชา เอามีนักธุรกิจจากฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับ นะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
โอ้มีหลาย
จุ๋มเรียบสวนนะครับ
นะครับผมบังเอิญเมื่อกี้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูหน้าจอโทรศัพท์นะครับมีอาจารย์นิกรสวัสดีนะครับมี พี่สุพี่แขกพี่แจ้วพี่จุ๋ยนะครับพี่ อ๋อมพี่เก๋นะครับ
ครับ
โอ้มี โอนโอนสีจันทร์ <laughs> จุ๋มเรียบสัวนะครับแล้วก็มีหลายคนเลยนะครับขออนุญาต
ครับผม
ไม่ได้ทักทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับพี่หนุ่ยก็เข้ามานะอ่ะมีใครอยากแชร์อ่ะมีคนหนึ่งแล้วนะครับที่อยากจะแชร์นะพี่หนุ่ยนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเชิญพี่หนุ่ยนะครับอ่าเชิญครับได้เรียนรู้อะไร
เชิญเลยนะครับ
โอเคนะครับ ก็กดเชิญพี่หนุ่ยไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้เวทีประมาณนี้ครับ สามสิบ นาทีในการที่จะแบ่งปันกันนะครับ พี่หนุ่ยเห็นผมกดเชิญไปไหมครับ พี่หนุ่ย
อ่ามาแล้วครับสวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ
อ่ามาแล้วครับพี่หนุ่ย
ค่ะเอ่อบอสเอ่อได้ยินนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับ
ได้ยิน ครับ
ค่ะ คือหนุ่ยขออนุญาตแชร์เรื่องหนึ่งอะค่ะ ที่วันนั้นที่ไปฟังบอส แล้วก็ได้แง่คิดในวันเปิดตัวสินค้านะคะ ก็คือเรื่องของ
พี่หนุ่ยครับ ขออนุญาตนิดนึง พี่หนุ่ยแนะนำตัวพวกเราหน่อยครับ พี่หนุ่ยเป็นใครยังไงอยู่อยู่อยู่ทีมไหนยังไงให้พวกเราได้รู้จักครับได้ครับพี่หนุ่ย
อ๋อ ได้ค่ะขออนุญาต ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ พิมพ์อัปสรกุลพัฒนานันท์นะคะ Silver Star Award ค่ะ ภายใต้สายงานนะคะ ดรกิติศักดิ์วงศ์พิพันธ์ค่ะ อับแขกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม โอเคครับพี่หนุ่ย
ค่ะวันวันนี้ที่ที่หนูได้จากจากวันนี้ที่บอสพูดนะคะ ก็คือว่าหลังจากวันนั้นหนูไปดูเกี่ยวกับเรื่องของที่บอสพูดถึง Metaverse ที่อนาคตเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วในในไม่กี่ปีข้างหน้า และระบบต่างๆมันมันจะเราจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว วันนั้นก็เลยทำให้ให้กลับมามาศึกษาเรื่องนี้เราก็ได้แง่คิดอะไรเยอะมากๆค่ะว่า
อืม
ถ้าเนี่ยเราไม่รีบปรับตัวเอง หรือว่ารีบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย มันมันจะเราเราจะไม่รู้จะยืนอยู่ตรงไหน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้รู้ว่าเอ่อออนไลน์ออนไลน์จะจะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้องค์กรเราเราพัฒนามากขึ้น หลังจากวันที่กลับมาแล้วเนี่ยเอ่อหนุ่ยก็รู้สึกว่าตัวเราว่าเราเราก็พัฒนาพอสมควรที่กำลังจะไป แต่พอพอได้ยินวันนั้นแล้วเนี่ย ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่เรายังไม่รู้ในฐานะคนทำ
อืมครับขอบคุณ
ก็ก็เลย
การตื่นรู้
ยัง
ขอบคุณการตื่นรู้ของพี่หนุ่ยเลยจริงๆครับ <laughs> แล้วพี่หนุ่ยอยาก
ครับ
ค่ะ
อยากเริ่มอยากเริ่มต้นทำอะไรเพิ่มเติมบ้างครับพี่หนุ่ยครับในปีหน้า
เออหนุ่ยวันวันนี้ที่ที่ที่ได้เลยนะคะ ก็คือคำว่า recruit or die จากน้องฟุก
อืม
recruit or die คือถ้าวันนี้ไม่ว่าตัวหนุ่ยเองหรือหรือน้องๆในทีมงานหรือทีมงานของเราก็ตาม ถ้าวันนี้ยังไม่กล้าที่จะไปพบใครพบคนใหม่ เรายังอยู่ในในในการขี่ม้ารอบเมืองอย่างที่บอก คือเราไม่กล้าจริงๆ เราเราฝ่าความกลัวไปไม่ได้
อืม
ในในฐานะที่เรียกว่าเอ่อตัวหนูเองหนูก็ต้องกล้ามากกว่านี้ เพราะว่าเราต้องทำให้ให้ลูกทีมเราเห็นว่าเราสามารถสร้างทีมใหม่ได้
ครับ
เราสามารถที่จะทำเรื่องของระบบออนไลน์ยิงโฆษณาให้ได้และให้เกิด
อืม
คือคือหน่วยพูดเอ่ออย่างเดียวไม่ได้ค่ะบอส
ครับ
เอ่อมันต้องทำด้วย และทำแล้วมันต้องที่สำคัญทำแล้วต้องได้ผล มันต้องกลายเป็น the แบกจริงๆ ต้องแบกทุกอย่าง
ครับ
ในฐานะผู้นำค่ะ
ครับ
โอ้ยนี่ขอบคุณมากหน่วยมีพลังมากนะคะมีพลังมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะบอส
ขอบ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องปุ๊ก
ครับ
ขอบคุณ
คุณพี่ๆทุกคน
ผมขอบคุณเช่นกันครับ
ครับขอบคุณแหมวันนี้ได้ฟังพี่หนุ่ยแล้วเนี่ยนะครับขอบคุณ น้ำเสียงพี่หนุ่ยเนี่ยตื่นรู้มากเลยนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะสัมผัสได้ว่าตื่นตื่นรู้แล้วก็ตื่นเต้นรวมถึงสิ่งที่พี่หนุ่ยพูดถึงว่าคือมันต้องทำอ่ะน้องปุ๊กครับ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะมันทำมันทำเนี่ยมันทำให้ทีมงานเห็นเรานะ
อือฮึ
คือพอพอเรานิ่งอ่ะทีมงานไม่เห็นเราว่าเราจะขยับไปซ้ายไปขวาแต่พอเราทำจะอะไรก็ตามแต่เราเราทำมันสื่อถึงความตั้งใจนะครับมันสื่อถึงถึงการก้าวไปข้างหน้ามันสื่อถึงการที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างพอทีมงานมองเห็นเนี่ยนะครับมันจะเกิด
ครับ อืม
step สอง สาม สี่แล้วไปต่อเนื่องเลยนะนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าในปีหน้าเนี่ยการลงมือทำอ่ะมันดีกว่าการนิ่งอยู่แล้วแหละนะครับเพราะเราเพราะเราก็เจอสถานการณ์ของของโควิดมาสองปีแล้วใช่ไหมครับถ้าเราลุกขึ้นมาลงมือทำเนี่ยภายใต้ความพร้อมที่เรามีอยู่แล้วความรู้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยครับผมว่าไม่ไม่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ
อือฮึครับ ครับ ครับ
พูดถึงความรู้นะแต่ที่มันยากคือจะชนะใจตัวเองออกจากความก้าวข้ามความกลัวกลัวนั่นกลัวนี่กลัวนู่นได้ยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่
อือฮึครับ
ที่คิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายสุดของคนทำธุรกิจนะคือการหาโอกาสใหม่การพบคนใหม่นะครับ
ครับ
การเข้าไปอยู่ในสังคมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของออนไลน์ออฟไลน์ก็ตามแต่แต่ถ้าเราทำตรงนี้ได้นะ ฟ้ามันจะเปิดนะทางมันจะเปิดเลยและมีเรื่องราวดีๆเยอะมากเลยครับอืม
อืม ครับ
ครับขอบคุณพี่หนุ่ยเช้านี้นะครับ
ครับ ขอบคุณพี่หนุ่ยเช่นกันนะครับ <chuckles> พอพี่หนุ่ยพูดถึงเรื่องของขี่ม้ารอบเมืองเนี่ยก็สะดุ้งเหมือนกันนะ บอส ผมเองก็สะดุ้งเหมือนกันนะว่า เมื่อสมัยตอนทำธุรกิจเนี่ย อาวุธนี่เต็มลำเลยนะครับ ผมเนี่ยมีครบทุกอย่างนะ
อ่าอ่า
แต่ขี่เวียนอยู่นั่นนะฮะ ไม่ฟันสักที
อืมอืมจริงๆ
<laughs> ขี่เวียนอยู่
<laughs> จริงๆเนี่ยธุรกิจขายตรงเนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียบง่ายนะครับน้องพี่ๆน้องๆทุกคนครับเรียบง่ายยังไงครับ
ครับ ครับ
หนึ่งเนี่ยเรามีความตั้งใจดีอยู่แล้วแหละเรามาทำอาชีพเรามาประกอบสัมมาอาชีพเนี่ยมีความตั้งใจดีอยู่แล้วนะครับและเราก็มีสิ่งสิ่งที่ดีก็คือตัวสินค้านะครับแล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเราก็เพียงแต่ออกไปนะปรับ mindset ใหม่ออกไปช่วยคนกันนะครับปรับ
ครับ
mindset ใหม่ออกไปช่วยคนกันแล้วใครปฏิเสธเราเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ
อาครับ
อืมเพราะว่าเพราะเราเองก็ยังปฏิเสธคนอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วก็ไม่ต้องรอความพร้อมด้วยนะครับเพราะว่าความพร้อมมันเกิดขึ้นหลังจากการลงมือทำแต่ก่อนที่จะลงมือทำยังไงมันก็ไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับ
อืมครับ ครับ
อืมไม่ไม่มีหรอกครับไอ้ความพร้อมที่มันเกิดขึ้นก่อนการลงมือทำพอทำไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเรียบร้อยขึ้นมันจะเริ่มลงตัวขึ้นมันจะเริ่มพร้อมมากขึ้นนะครับ แล้วสิ่งที่เคยพูดเมื่อกี้น่าสนใจมากตรงที่ว่า
อือฮึ
ในช่วง สองสาม ปีนี้เราควรจะทำอะไรให้เรียบร้อยให้เสร็จเพราะว่าโลกมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ ครับ
ไม่ใช่ยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยากขึ้นอย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่ใช่เรื่อยๆยากขึ้นอย่างเร็วเพราะอะไร
อา ครับครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวนี้คนเก่งๆมีเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
เครื่องทุ่นแรงในการทำธุรกิจก็มีเยอะนะครับ
ครับ
และสังเกตไหมปัจจุบันนี้จะมีการควบรวมกิจการกันนะครับบริษัทนั้นรวมกับบริษัทนี้บริษัทนี้ควบรวมกิจการกับบริษัทนั้นแปลว่าจะมีคนที่คือคือจะมียักษ์เกิดขึ้นในสนามการค้าเยอะขึ้นนะ
อือฮึ ครับ ครับ
จะมียักษ์ตัวใหญ่ๆนะรายใหญ่รวมรายใหญ่ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นมหายักษ์เลยใหญ่แล้วเขาก็จะ
ครับ
เขาทำอะไรไม่เล็กอยู่แล้วนะครับงั้นเราทำการค้าเล็กๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ
หรือหรือยังไงต้องรีบที่จะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้เพราะเทคโนโลยีมันจะนำแล้วก็มา disrupt ทุกอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีมันจะมา
ครับ
disrupt การ การทำงานการค้านะครับการใช้ชีวิต แล้วพอโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับ โควิดมากระตุ้นให้เทคโนโลยีมันต้องผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยเพื่อจะทำให้วิถีชีวิตใหม่เนี่ยนะครับมันเดินต่อไปได้พอเทคโนโลยีมาปั๊บเนี่ยครับมันก็เอื้อให้กับรายที่เป็นสตาร์ทอัพเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเขารู้สึกว่านี่เป็นทางของเขาเลยนะครับแต่คนที่ไม่ชอบเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ใช่ทางแล้ว
ครับ อือฮึครับ
<laughs> มันจะเริ่มเกิดแล้วดังนั้นในสองถึงสาม
<chuckles> ครับ
ปีนี้ผมคิดว่าธุรกิจขายตรงยังไปได้นะครับเราเอาสิ่งที่ดีไปช่วยคนเพราะคนต้องการภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น
ครับ
Aiyara ช่วยคนได้
ครับ
คนต้องการอาชีพ นะครับ Aiyara ก็ช่วยได้ใน สองถึงสาม ปีนี้นะครับเป็น สองถึงสาม ปีที่เราต้อง ลุกขึ้นมาและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองแต่ครอบครัวจริงๆเลยนะครับ